โอ้ใส่ถึงเปี้ยเลยครับเนี่ย โอ้ มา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  โอ้ สูงมือครับพี่น้องโอ้ขึ้นมาโอ้โอ้ โอ้ บ้าโถเหี้ยงเถอะ เออ ลึกลงไปเอาเดี๋ยวมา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 ขึ้นมา หูนี่มันเคยหลุดเออเคย เดี๋ยวก่อนผมก็ใส่ครับแต่ว่าบ่อยู่ กลับมาเดี๋ยวนี้อีกนี่ อืมอืม โอ้พี่น้องครับ ใส่ไงครับผม <coughs> หลังนี้คือเป็นสีตึงๆครับผม เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งจาก ลักษณะดึงสู่มือแล้วครับผม มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ คือมอน กันครับพี่น้อง อยู่อยู่ครับผมนี่มาแล้วครับผม อย่างที่สามครับพี่น้องโอ้สวยๆครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับผม ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับผมพาพี่น้องออกมาหาในอยู่ในกินคือเก่านะครับเนาะ อ่า มาใส่เบ็ดปลาไหลครับมื้อนี้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง นี่ เบ็ดกะ เบ็ดมาใหม่อยู่ครับพี่น้องเพิ่มมาอีก เป็นยี่สิบหลังครับบัดนี้ เหยื่อกะปลาหมึกแห้งเฮานี่แหละครับคือเก่านี่ ที่เด็ดได้ครับพี่น้องเด้ออืม หมากเบ็ดกับเบอร์สิบสามครับพี่น้อง สายลีดสี่สิบบอลนะครับผม สำหรับไม้ก็ จะเป็นไม้ สานะครับพี่น้องเนาะนี่ด้านหลังนี่แหละครับ พอดีเพิ่นกระสูบน้ำใส่เขาครับ เป็นสาปลาแล้วก็ เรามามาเลาะเบิ่งนะครับเนาะอาเทียนมีตัวครับพี่น้อง เออ สิพ่อได้ไปอยู่ไปกินบ่ มารอบก่อนกับมันอยู่ครับไม้ที่แล้วเฮาที่เฮามานั่นแหละครับผม มื้อนี้มาซ้ำไม้ครับพี่น้อง แต่สิเป็นจังไดเด้อครับเด้อ ถ้าบ่มันก็ถือว่ามาเล่นทุ่งเล่นน้ำกันนะครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้อง ไปใส่เบ็ดนำกันครับบัดนี้ไป หูนี่ จักสิแม่นบ่แม่นนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ลองเบิ่งครับ อาจจะมีโตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ งามอยู่ครับผม ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งจักสิมีโตบ่ เยอะอะ ฉีกเอาครับพี่น้อง ปลาหมึกมา สี่ตัวครับผม จะพับเครื่อง อืม เป็นแล้วก็ เกี่ยวเลยครับผม นี่ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องง่ายๆครับผม ลองดูเนาะพี่น้องเนาะ เทียมันแมน ผมกับบ่แมนเซียนเด้อครับพี่น้องเด้อ ต้องขอออกตัวไปก่อนครับ <laughs> ผมก็เพิ่งหัดหากันนะครับพี่น้อง ใส่ไว้เบิ่งครับผมกระเทียมแมน <laughs> ใส่ไว้ ลองเบิ่งอีก กระเทียม มีโตเนาะครับเนาะ แต่ว่าน้ำวุ่นวุ่นอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เงี้ยว่าสิคืออยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเอ้า ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง น้ำวิ่งวุดวุดอยู่ครับ เจียมหมาน โอ้ โอ้ลงได้ลึกเลยครับผม นี่ ไปหลังต่อไปครับ ช่วงปลาไหลก็จะหายากจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่ลงเบิ่ง โอ้โห เข้าได้น้อยนึงครับพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังดอกเอาไว้นี้ละไป เดี๋ยวผมใส่ลังนี่พี่น้องเบื้องลังสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันทีเดียวครับพี่น้อง โอ้ยมันมีปลาไหลอยู่บ่น้อ พี่น้องครับ เบื้องหลังนี่ครับผม หลังนี้มีอาการด้วยครับพี่น้องนะ ดึงสายลงไปคุณครับ เนาะ แต่ว่าสายคือบ่ตึงนะครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำโยกอยู่ครับ อยู่อยู่ที่ครับพี่น้อง สีตึงๆนี่อยู่ครับผม อื้ออื้อ เอา โอ้ พี่น้องครับ โมเมนปลาไหลครับผม โอ้ ปากคอ โอ้เอา โอ้ละว่าปลาไหลครับผม เอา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  เอ้ยวานปลาไหลครับสัมพ่อแล้วเนี่ย อืม เอา มาได้ปิ้งครับพี่น้องเก็บก่อนครับผมไปครับ
ครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ ตอนเช้าๆครับผมอากาศเย็นๆเลยเช้านี้พี่น้องเอ้ย ลมหนาวครับผม พาพี่น้องออกมาเลาะยามเบ็ดเด้อครับเด้อ ใส่ไว้เมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งหลังแรกเฮาเลยครับผมนี่ เปิด กล่องใส่หลังแรกเลยครับผม อยู่ใกล้ๆค้อนไม้นี่ครับ ผมลองจับเบิ่งว่าหันนี่ ดึงสู่มืออยู่เด้อพี่น้องเด้อมา มาเบิ่งน้ำกันครับผมเป็นจังได โอ้ไอถึงเปี้ยเลยครับเด้อ มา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  โอ้ สูงมือครับพี่น้องโอ้ขึ้นมาแล้วโอ้โอ้ โอ้ บ้าตัวเหี้ยงเถอะ เออ ลึกลงไปเดี๋ยวมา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 ถึงมา หูนี่มันเคยหลุดเออเคย เดี๋ยวก่อนผมก็ใส่ครับแต่ว่าบ่อยู่ กลับมาเดี๋ยวนี้อีกนี่ โอ้ มันยากนั่นครับพี่น้องมามา มามา โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้เอายากครับพี่น้องตัวนี้ ที่มันใส่ง่ายครับอยู่ครับผม อยู่ใต้ค้อนใหม่ครับเด้อครับเด้อ โอ้โห โอ้พี่น้องครับ ใส่ไงครับผม อ๋อพี่น้องเบิ้งครับผม <laughs> โอ้ สุดยอดครับผมพี่น้อง เดี๋ยวครับผมเก็บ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 เติมแรกครับ มาอยู่คือแห้งครับเดี๋ยวอู้ กินเขาท้องเลยครับพี่น้อง เก็บครับแต้มแรกแห้งมันครับ ยังมีบ่กินเลยครับพี่น้อง หมู่บ้านนี้ เจ้าของนาเพิ่นเอาน้ำลงสาแล้วครับผม ก็เลย <laughs> สิหาเบิ่งเบ็ดเจ้าของยากจักหน่อยครับ ใส่ไว้ใส่แหน่บุพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ จำบ่ได้หรอกครับ หลังใดเห็นก็จังเอาเด้อครับผม นอนนี่ก็ได้ใส่อยู่ประมาณ สิบกว่าหลังครับ อืม หาหูใส่บ่ได้ครับพี่น้องหายาก ไป ยามเบ็ดกันต่อครับผม เดี๋ยวยามเบ็ดแล้ว ผมสิพาพี่น้องไปยามใส่กุ้งต่อนะครับ วันนี้ก็ใส่ใส่กุ้งไว้ยี่สิบหลังครับพี่น้อง เบิ่งสาหน่อยนี่ต่อครับผมเป็นจังได จักเต็มบ่ บ่หลายครับบ้านก็ใส่ไว้อยู่ ใส่สี่หาหลังครับพี่น้อง ห่างสาสั้นโพดครับ หาหูปลาไหลลำบาก งานมันมันเลยเด้อ ทางเลย เบิ่งหลังแรกเฮาครับผม ใส่ไว้นี่ สายบ่ตึงหรอกครับพี่น้อง <laughs> ใส่ไว้นี่ มีหยังเลย ไป เบิ่งกันต่อครับผม อากาศหนาวเย็นครับพี่น้องเอ้ยเช้านี้ลม น้องครับ หลังนี้คือเป็นสีตึงๆครับผม เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา คือมอนลุยก่อน โอ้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 สูงมืออยู่ครับพี่น้องสูงมืออยู่ เออเอา โอ้ ครับสูงมือดี ใส่งามเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งจาก ลักษณะดึงสู่มือแล้วครับผม นั่นแหละครับพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้นี่ครับ ใส่สวยครับพี่น้อง แต้มที่สองครับผมเก็บครับ มันหมานครับผม สองแต้มสวยๆแล้ว กับข้าวกับน้ำยามมื้อเช้าแล้วพี่น้องครับ ลมหนาวครับโอ้ หนาวหนาวหนาว หลังนี้ก็มีอาการอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาดูกันต่อครับผม นี่มีอาการด้วยกันครับ คือมอน กันครับพี่น้อง อยู่อยู่ครับผมนี่มาแล้วครับผม อย่างที่สามครับพี่น้องโอ้สวยๆครับผม เดี๋ยวครับ มันครับวันนี้มันมัน สายหน่อยนึงนี่ผมก็ใส่ไว้ หลายหลังอยู่ครับ นี่หลังนี่นิ่งบ่ สีนิ่งนิ่ง เออมีอย่างถือครับผม เอาเก็บครับ ลงเนี่ยครับ ครับผม โอ้สายบนถึกไป สายถึกครับ ผลงานเสาร์นี้เฮาเด้อครับเด้อ สามแต้มครับผม ใส่ใหญ่ตัวหนึงครับใส่กำลังงามๆตัวหนึง นี่ก็กำลัง รุ่นๆครับนี่ สามแต้มสวยๆครับพี่น้องใส่เบ็ดสิบกว่าหลังครับผม ถือว่าหมานนะครับเนาะ ไปครับบัดนี้พี่น้องผมสิพาพี่น้องไป ยามใส่กุ้งต่อเด้อครับผมบัดนี้ ยามเบ็ดแล้วแล้วไปเบิ่งกุ้งกันต่อครับผมไป พี่น้องครับผม ไปเบิ่งกุ้งเขาครับบัดนี้ยามใส่กุ้งน้ำกันครับหอดหนองแล้วครับผม ใส่ไว้เมื่อวานนี่ยี่สิบบังเด้อพี่น้องเด้อหลังจากไปใส่เบ็ดแล้ว จังได จะได้ก่อยบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งกัน อึบ อึบ อึบอันนี้เป็นตุ่มนะครับผม อืม เข้าอยู่ครับพี่น้อง โอ้กุ้งนี่ตัวใหญ่ครับผม เบิ่งแบบ เป็นบั้งขวดน้ำบ้างครับพี่น้อง นี่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับผม โอ้ อืมพี่น้องเบิ่งครับผม ได้การบ่ครับ <laughs> เออเขาดีเด้อครับพี่น้องเด้อไป เก็บครับผมบัดนี้ หลังที่สองครับ พี่น้องเบิ่งครับผม เขาดีกันเด้อครับเด้อ <laughs> การที่เก่าครับพี่น้องเขาดีเก่าครับผม ไป เดี๋ยวผมไล่ยามไปเรื่อยก่อนนะครับพี่น้องเนาะ จะมาเบิ่งตอนจบทีเดียวครับผมไป